โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมเนี่ยผู้รายการ Lankaboy อีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้คือในช่วง Boy Review กันอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับผมเป็นมีของเล่นในไลน์ก็อตซิลล่ากันอีกแล้วนะครับผมในซีรีส์ของเนก้านะครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับซีรีส์เนก้านะซึ่งบอกก่อนนะครับว่า EP เนี้ยจะเป็นเนก้านะครับที่ผมได้มาก็อาจจะเป็นของก๊อปหรือว่าของแท้อันนี้ผมไม่ confirm นะครับเพราะว่าผมซื้อมาจากทางร้านทางร้านเขาบอกว่าเป็นของแท้นะครับแต่ว่าผมมาดูจากลักษณะแล้วก็อาจจะเป็นของปลอมนะครับแต่ว่ายังไงก็เดี๋ยวเราไปทำการแกะกล่องดูกันเลยนะครับผมหลังจากที่ผมได้ทำการ spoil ในแท็กชุมชนนะครับผมมีใครทายถูกบ้างเอ่ยก็น่าจะมีนะก็นะครับวันนี้ผมก็จะรีวิวเป็นเจ้านี่กันนะครับผมก็คือเจ้า แตน นี่นะครับนี่คือเนก้านะครับก็อตซิลล่าปี 1984-85 นะครับผมก็เป็นภาค The Return of Godzilla นะครับผมก็เป็นตั้งแต่ปี 1984-85 ก็คือเป็นหนังก็อตซิลล่าเรื่องแรกในยุคเฮเซนะครับตัวนี้เลยนะครับซึ่งก็เป็นงานเนก้านะครับวันนี้ก็บอกก่อนนะครับว่ากล่องแบบนี้ที่จริงเป็นกล่องของเนก้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นเหมือนกับกล่องยุคแรกนะครับแต่ว่ายุคหลังจากนี้ก็คือเป็นเหมือนกล่องของชินของตัวอื่นๆที่ผมเคยรีวิวไปอาจจะเป็นพวกโปสเตอร์หน้าปกหนังอะไรอย่างนี้นะครับแต่นี่ก็คือเป็นกล่องเวอร์ชันแรกนะครับซึ่งข้อเสียของมันก็คือนี่ครับผมไม่ชัวร์ว่ามันจะเป็นของแท้หรือของก๊อปนะครับยังไงเดี๋ยวผมก็ลองมาแกะแล้วก็ลองวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวผมค่อยมาสรุปท้ายคลิปนะครับมันเป็นของแท้หรือของก๊อปนะครับผมก็โอเคนะครับมาดูกันที่หน้ากล่องนะครับก็จะเห็นตัวงานข้างในเป็นกล่องพลาสติกแบบใสๆทั้งอันเลยนะครับผมเขียนว่า Godzilla นะครับแล้วก็ Godzilla 1985 นะครับแล้วก็ข้างหลังนี้จะเป็น รูปของ Godzilla 1954 นะครับข้างหลังนี้นะแล้วก็ ข้างหลังนะครับอันนี้คือจะเป็นภาพนะครับของเจ้าตัวงานก็คือ Godzilla ปี 1984-85 นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้กล่องก็คือไม่มีอะไรมากนะครับผมซึ่งเนี่ยดูดิผมได้มาก็อันนี้มันขาดอย่างนี้แล้วผมว่านะถ้าให้ผมเดานะและให้ผมทายนะตัวนี้ต้องเป็นงานก๊อปแน่นอนนะครับน่าจะเป็นงานก๊อปนะครับผมมีตาเนก้าเขียนไหม มีตาเนก้าเขียนแค่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ข้างล่างนี้จะเป็นเนี่ยเป็นบาร์โค้ดแล้วก็เป็นอะไรของมันตรงนี้เขียนว่า made in China นะครับแต่ว่าข้างล่างนี้ไม่มีเขียนว่าเนก้านะครับนะก็ซึ่งผมบอกก่อนนะครับว่าตัวเนี้ยผมเคยมีเป็นงานแท้แล้วนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองเอามาเปรียบเทียบขึ้นรูปมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมแล้วก็จะมาลองดูนะครับจากความทรงจำที่เหลือของผมนะครับผมว่าตอนนี้ผมมีตอนนู้นกับตอนนี้นะครับผมว่าตัวมีความแตกต่างยังไงว่านี่ของแท้หรือเปล่าหรือว่าอันนู้นของปลอมหรือว่าอะไรยังไงนะครับผมก็ตอนนี้ไม่ confirm นะครับเดี๋ยวจะ confirm อีกทีท้ายคลิปนะครับว่าจะของแท้หรือของปลอมนะครับก็โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปแกะกล่องพร้อมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าเนก้าก็อตซิลล่าปี 1984-85 ตัวนี้นะครับผมไปกันโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาทำการแกะกล่องกันต่อเลยนะครับสำหรับเจ้าเนก้าก็อตซิลล่า1985 นะครับผมหรือ 1984 นั่นแหละซึ่งถ้าใครสงสัยนะครับระหว่าง 1984 กับ 1985 เนี่ยก็คือมันตัวเดียวกันนะครับแต่ว่า 1984 เนี่ยจะเป็นของญี่ปุ่นนะครับที่จะทำการฉายในปี 1984 แต่ว่า 1985 เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันของอเมริกานะครับก็คือฉายต่างประเทศในอเมริกานั่นเองก็คือจะเป็น 1985 1 ปีหลังจาก 1984 นะครับผมก็ในชื่อเรื่องว่า The Return of Godzilla นั่นเองนะครับผมหนังภาคแรกของ Godzilla Heisei นะครับผมก็ตัวนี้เป็นงานเนก้าใช่ไหมครับผมก็เดี๋ยวจะมาดูรูปร่างกล่องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกล่องแบบนี้ก็ที่บอกไปนะครับก็คือเป็นกล่องเวอร์ชันแรกของทางเนก้าเลยนะครับผมซึ่งก็ อย่างที่บอกนะข้อเสียก็คือมันจะเอามาตั้งโชว์เหมือนกับแบบใหม่ไม่ได้นะครับผมแบบใหม่ก็คือเป็นโปสเตอร์เป็นกล่องดีๆอ่ะเป็นกล่องที่ไม่ใช่กล่องพลาสติกอย่างเงี้ยเป็นกล่องกระดาษนะครับผมแต่ว่า ก็นะครับอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าที่ผมบอกไปก็คืออันนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นงานแท้หรืองานก๊อปนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเนก้าเนี่ยมีงานก๊อปเยอะมากนะครับผมโดยเฉพาะกล่องแบบนี้แต่ว่าไม่ได้หมายความว่ากล่องแบบใหม่จะไม่มีนะกล่องแบบใหม่มันก็มีนะครับผมกล่องแบบเป็นภาพโปสเตอร์หนังมันก็มีนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่าจะเป็นของแท้หรือของก๊อปนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตัวที่ผมเคยมีไว้ด้วยนะครับผมก็ตัวที่ผมเคยมีก็คือตัวนี้นั่นแหละแต่ว่าตอนนั้นจะเป็นของแท้นะครับแต่ตอนนี้คือไม่มีแล้วก็คือขายไปแล้วนะครับผมก็โอเคนะครับเราดูตัวกล่องกันก่อนนะครับผมก็แบบใกล้ๆนะก็เป็นพลาสติกหมดเลยนะครับผมก็เขียนว่า Godzilla นะครับปึ๊บปึ๊บ age 14 up นะครับผมแล้วก็ warning แล้วก็มีคำเตือนนะครับผมว่าsmall part อะไรเนี่ยห้ามเด็กกว่าต่ำกว่า3ขวบอะไรตรงนี้นะครับแล้วก็ ข้างๆเนี่ยก็คือกล่องมันไม่มีอะไรนะข้างหลังก็จะเป็นก็อต1954นะครับตรงนี้ก็เขียนว่า Godzilla นะแล้วก็ข้างหลังนี่ดีหน่อยจะเป็นรูปของเจ้า 1984 1985 ตัวนี้นะครับแล้วก็ตรงข้างล่างนี้จะเขียนคำว่าwater butter ใช่ไหมมันอ่านว่าไงนะนี่แล้วก็จะมีเป็นตา Godzilla ตรงนี้นะครับแล้วก็มีเนก้าแค่ตรงนี้นะครับตรงเดียวคือตรงนี้เองนะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับเป็นบาร์โค้ดแล้วก็ made in China ปกตินะครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้างานตัวนี้นะโอเค ซึ่งก็บอกเลยนะครับว่าแกะค่อนข้างยากนะสำหรับงานเนก้าเนี่ยผมไม่ค่อยชอบอย่างนึงก็คือมันแกะยากเนาะ เดี๋ยวแกะแป๊บนึงผมจะพยายามแกะแบบให้ดูดีที่สุดอะเพราะว่าผมก็เอาตรงๆคือผมเป็นคนจะเก็บกล่องพวกงานพวกนี้ด้วยนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละ คือถ้าแกะไปแล้วก็คือตัดแล้วตัดเลยนะเนี่ยเอาจริงๆอะคือไม่สามารถที่จะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้วอะแต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะไป ผมไปตัดแบบข้างๆนี้นะ โอ้โหโคตรแข็งทุกคน โอ้โหอ่ะน่าจะผมว่าน่าจะแกะประมาณนี้นะผมก็ไม่เคยเล่นงานเนก้าที่เป็นกล่องแบบนี้เหมือนกันนะครับผมก็โอเคมา แล้วข้างหลังนี้อันนี้คือเป็นกระดาษเฉยๆนะครับกระดาษเปล่าเลยแล้วก็นี่ตัวงานของเรา อ๋อมาในถาดแบบนี้นี่เห็นไหมโอ้โหยากนะเนี่ยอย่างเงี้ย ปั๊บ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งอันนี้ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับตั้งไว้เท่ๆนะครับก็โอเคนี่นะครับมาแล้ว นี่ก็คือโอ้โหกล่องพลาสติกแบบเปราะบางมากเจ้าเนก้าก็อตซิลล่า1985นะครับผมก็โอเคอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะก่อนเฮ้ย สังเกตได้ว่านะครับอย่างแรกเลยคือไม่มีเป็นไอยางๆใสๆแบบนั้นของเหมือนของเนก้าแท้อะไม่มีนะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจว่ายุคเก่ามันเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามีแค่เป็นเส้นลวดอย่างนี้อย่างเดียวนะครับผมก็โอเคมา เดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะครับมีทั้งหมดแค่3จุดนะครับผมมัดเส้นลวดเอาไว้ แปลกเว้ยเฮ้ย แล้วก็ปึ๊บ หาอันกระจิตลิดนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรมาให้แล้วคู่มือก็ไม่มีนะครับคู่มือไม่มีนะทุกคนนะนี่ก็คือเจ้าเนก้าของเรานั่นเองเห็นไหมมืดไหมตัวมันค่อนข้างจะดำแล้วก็มืดนะแต่ผมขออนุญาตย้ายแสงนิดนึงอ่ะนี่ครับนี่คือหางของมันโหหางกระจิตลิดอ่ะโอ้โหนี่คือหางแบบขยับไม่ได้เลยนะครับทุกคนเป็นท่อนตันๆแข็งๆเลยอ่ะนี่อย่างนี้นะแล้วก็มาดูที่ตรงงานครับผมนี่นะครับผมก็คือเจ้าเนก้าก็อตซิลล่าปี 1985 นั่นเองนะครับผมมาสักท่าแบบอย่างนี้เลยนะแล้วก็โอ้โหขาแน่นมาก จัดท่า ปั๊บ ก็นะครับเป็น action figure เหมือนเดิมนะครับตัวนี้สามารถขยับได้หลายๆส่วนเหมือนกันนะครับผมนะก็หางแขนขาก็ขยับได้นะครับแล้วก็ นี่ครับผมมาถึงจุดสำคัญแล้วนะครับผมก็เราจะมาดูใต้เท้ากันนะครับว่าตัวนี้เป็นงานแท้หรืองานก๊อปนะครับผมดูสิหรือเปล่านะนี่น่าจะเป็นจุดที่ดูอีกจุดหนึ่งนะครับผมก็ว่าเป็นงานแท้หรือเป็นงานก๊อปดูสิข้างล่างเขียนว่าไง เขียนว่าไงวะเนี่ยดูนะ ดูสิผมขอดูแป๊บนึงนะ ข้างล่างนะครับผมข้างล่างมันก็เขียนว่า เนี่ยก็อตซิลล่าแล้วก็เขียนว่าเนก้านะครับเขียนว่าเนก้า 2014 Made in China ใช่ไหม ก็ มันก็มีตาเนก้านะแต่ว่ามันก็มีรูตรงเนี้ยเป็นรู2รูนะครับผมก็น่าจะตัดสินใจยากเลยว่าเป็นงานแท้หรืองานก๊อปนั่นเนี่ยอย่างเงี้ยซึ่งก็ถ้าจะไม่ผิดเป็นตัวชินหรือตัวอะไรพวกนี้จะเป็นแบบเป็นน่าจะเป็นเวอร์ชันใหม่ก็คือจะเป็นปากเป็นแบบเป็นรอยบุ๋มลงไปอ่ะแต่อันนี้ไม่มีนะ ก็งงแฮะ งงเหมือนกัน นะครับผมก็ข้อสรุปนะครับผมใต้เท้าก็ไม่ได้บ่งบอกอะไรมากนะจริงๆอ่ะแต่ว่าก็ตัวงานเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่หางแป๊บหนึ่งนะ ใส่หางก่อนเดี๋ยวทุกคนว่าผมไม่ใส่หางอีกซึ่งใส่ได้บอกว่า ใส่ได้ไหมไม่รู้เพราะว่าไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาด้วยวันนี้น้ำร้อนอะไรก็ไม่ได้เตรียมมาปั๊บเฮ้ยใส่ได้ทุกคนอันนี้ใส่ได้โดยไม่ต้องใช้น้ำร้อนเลยนะเนี่ย ดีเว้ยเฮ้ยนี่อ่ะนี่ถ้าใส่หางแล้วก็จะดูดีแบบนี้นะครับผมเฮ้ยขามาอยู่อย่างนี้ปั๊บแล้วก็สามารถขยับได้ ทุกส่วนนะครับผมเกือบทุกส่วนนะครับอ้าปากปิดปากอะไรก็ขยับได้แต่ผมว่าข้อเสียก็คือ มันรู้สึกข้อต่อมันขยับยากไปหน่อยนะแล้วก็ดูตัวงานสิดูผมให้ดูตัวงานนะ มันมีความใกล้เคียงแบบของแท้นะ แต่ผมว่ามันดูยากจริงๆนะมันเทียบยากอะ่ะเพราะฉะนั้นผมขอสรุปแบบนี้ดีกว่าว่ามันน่าจะเป็นทั้งของปลอมของแท้นะครับไม่รู้อ่ะก็ทุกคนลองตัดสินใจคิดดูนะครับว่ามันจะเป็นของแท้หรือของปลอมนะครับทุกคนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เนาะเนี่ยดูรายละเอียด detail ใกล้ๆมันอ่ะการลงสีจะรู้สึกว่าจะเป็นเหมือนกับ เป็นสีดำออกมีฟ้าๆปนนะเห็นไหมแต่ผมรู้สึกว่างานที่ผมเคยมีเมื่อก่อนหน้านี้มันจะเป็นแบบรู้สึกตัวมันจะเงาๆกว่านี้นะแบบ วาวๆกว่านี้อันนี้ไม่ค่อยวาวเท่าไหร่ แล้วก็ตัวข้างหลังนี้จะเป็น ยางๆนะครับเป็นยางแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ยเป็นโอ้โหโดนอย่างนี้เลยเหรอเป็นยางแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มอ่ะไม่ใช่พลาสติกนะครับแล้วก็ตัวงานก็เป็นตันๆอ่ะเป็นพลาสติกแข็งๆตันๆเหมือนกับงานเนก้าทั่วไปเลยนะครับนี่ประมาณนี้ดูหน้าตามัน นี่ก็เป็นปีหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับก็อตซิลล่าภาคเนี้ยโดยเฉพาะท่าคำรามเนี่ย เท่มาก เอาสิตัดสินใจยากนะเนี่ย detail รายละเอียดมันก็ดีนะทุกคน ไม่ได้แย่อ่ะ ทุกคนคิดเห็นว่าไงกันบ้างสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันก็เหมือนงานแท้เลยนะหรือว่ามันงานแท้วะหรือว่างานก๊อปตอบยากจริงๆเลยอะ แต่ว่าตัวเนี้ยราคานะครับผมได้มาไม่ถึงพันนะครับผมก็ถ้าใครอยากลองหาดูก็คือเราไปหาตามเขาเรียกอะไรนะเป็นแอปพลิเคชันซื้อขายนะครับออนไลน์ก็คือรู้ๆกันอะไรครับผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับผมเพราะว่าไม่มีสปอนเซอร์นะครับ <laughs> ไม่หรอก ก็นี่นะครับผมประมาณนี้นะครับหาง มันมีข้อต่อทั้งหมด 1 2 3 4 นะครับ 1 2 3 4 ตรงนี้ได้เปล่าเฮ้ย5 1 2 3 4 5 นะครับก็ตรงนี้เป็นยาวๆตรงนี้นะครับผมแล้วตรงนี้เป็น 1 2 3 4 ตรงนี้อ่ะก็สามารถดัดซ้ายดัดขวาได้อยู่นะครับแล้วก็หางเนี่ยดีหน่อยเห็นไหมมันไม่ต้องใช้ไดร์เป่าผมเลยอ่ะสามารถดันเข้าไปก็ใส่ได้แล้วอุ๊บกล้ามขึ้นเลย ใส่ยากมากแต่ว่านั่นแหละขอคำพูดดีกว่าใส่ยากทุกคนใส่ยากใส่ยากทุกคนใส่ยาก โอเคก็กว่าจะใส่ได้เหมือนกันก็รอไปนานเหมือนกันนะครับก็โอเคนะครับผมสำหรับตัวงานก็ ถือได้ว่าทำมาได้ดีนะครับตามสไตล์ของเนก้านะครับผมเหมาะสำหรับการเริ่มต้นเก็บเหมือนกันนะครับเพราะว่าราคามันไม่แพงมากนะครับผมก็เอาง่ายๆนะครับสรุปนะครับตัวนี้ ผมไม่ชัวร์ดีกว่าผมให้ทุกคนช่วยกันตัดสินใจนะครับว่าเป็นงานแท้หรืองานก๊อปถ้าใครคิดว่างานแท้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับรวมไปถึงงานก๊อปด้วยนะครับทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะครับแต่รู้สึกว่าครีบหลังมัน น้อยๆเว้ยเฮ้ย น้อยแปลกๆอ่ะหัวมันเชิดๆแปลกๆด้วยเปล่าวะ แต่ก็เท่นะครับผมเท่อ่ะให้ดู detail ชัดๆอีกรอบนึงนะครับ กล้องไม่โฟกัสด้วย เนี่ยนี่ วิบ ประมาณนี้นะครับผมก็จะจัดท่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมจัดได้ทุกท่าเหมือนเคยนะครับแต่ว่าผมรู้สึกอันนี้ผมไม่ชัวร์ครั้งแรกเลยเนี่ยว่าเป็นงานแท้งานก๊อปอะมันทำมาดีมากอะถึงว่าจะเป็นงานจีนก็เหอะนะครับผมก็โอเคนะครับสำหรับรายการ Lankaboy วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับผมขออนุญาตฝากไว้สำหรับเจ้าหนี้นะครับผมสำหรับเนก้าก็อตซิลล่าปี 1985 นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับมาคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปวิดีโอผมด้วยนะครับว่าคิดว่าเป็นงานแท้หรืองานก๊อปนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย ทุกคนครับตอนนี้ผมขออนุญาตเสริมนิดนึงนะครับผมก็จะบอกนะครับว่าตัวนี้นะครับผมบอกก่อนว่าตัวนี้จะเป็นตัวเนก้า 1985 เวอร์ชันแรกนะครับนี่ขออนุญาตเสริมนิดนึงนะก็คือจะมีเป็นเวอร์ชันที่ 2 ออกมาแล้วนะครับปัจจุบันนี้ก็คือเป็นเวอร์ชันแบบ reissue ก็คือเวอร์ชันแบบขายใหม่นะครับผมซึ่งข้อแตกต่างของมันเนี่ยนะครับของตัวนี้นะก็คือตัวแรกเนี่ยจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับผมส่วนตัวเวอร์ชันที่2อ่ะกล่องจะเป็นแบบเวอร์ชันแบบตามเขาเรียกอะไรนะตามหนังอะโปสเตอร์ตามหนังอะนะครับแล้วก็ตัวก๊อตด้วยนะครับสีมันก็จะไม่เหมือนกันรวมไปถึงครีบหลังนะครับผมตัวเวอร์ชันเก่าอย่างเงี้ยคือเวอร์ชันแรกนะครับผมครีบหลังมันจะเป็น ยางๆอย่างนี้นะครับแต่ว่าเวอร์ชันใหม่อ่ะจะเป็นเหมือนกับเป็นแบบเป็นพลาสติกเหมือนกันเลยอ่ะแบบเป็นแข็งๆเลยอ่ะไม่ใช่ยางๆนิ่มๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูนะครับผมก็อันนี้ขออนุญาต เพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงนะครับเมื่อกี้ลืมพูดไปนะครับผมนะ